สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่สี่นะคะ เดือนมีนาคมนะคะ เช่นเคยก็จะมีแนวทางเลขนำโชคมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ พิจารณาเมื่อเพื่อเป็นแนวทางนะคะกันนะคะ วันนี้นะคะ แนวทางวันนี้นะ ให้ ห้ากับสองนะคะ ห้ากับสองนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ ถ้าไม่เข้าก็ขออภัยด้วยนะคะ อ่า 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 แล้วก็ชุดชี้โชคนะคะ ให้โชค กลุ่มเลขที่ให้โชคในวันนี้นะคะ อ่า ให้โชคในวันนี้ อ่า ในกลุ่มเลขสองตัวนะคะ มีหนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่ห้า สี่หก สี่แปด เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าแปด และก็ เก้าสามนะคะในชุด ชี้โชคให้โชคสองตัวนะคะ แล้วก็จะติดไว้ด้วยนะคะ ชุด สามตัวนะคะ ชุดสามตัว ติดไว้เผื่อไว้นะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ตั้งใช้สตินะคะ ลงทุนน้อยๆนะคะ เพราะว่ามีแนวทางให้โชคทุกวัน รับโชคกันทุกวันนะคะ ชุดสามตัว หกหนึ่งเก้า ห้าสี่แปด สามเก้าเจ็ด เก้าสามแปด สามสองแปด เจ็ดแปดเก้า อ่า อันนี้เป็น ชุดนะคะ ชุดสามตัวนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อ่า เมื่อมีโชคเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทำบุญอุทิศบุญกุศลให้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เทวดา แล้วก็เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็สรรพสัตว์ด้วยนะคะ จะได้เปิดทางโชคลาภ และก็เสริมบารมีให้กับตนเอง ทั้งในเรื่องการงานด้วยนะคะ และก็อวยพรนะคะในวันนี้ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ สุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดีร่ำรวย ประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ